สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าวันนี้เป็นวันพุธสัปาราที่สองในเทศกาลปัสกาข้อใหญ่ใจความที่อยากจะให้พี่น้องรำพึงก็คือเมื่อบรรดาคราสาวกได้ถูกจับแต่มิเทวดามาปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระและตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยพวกเขาก็าไปเข้าไปในในวิหารแล้วก็เริ่มสั่งสอน ในวิหารนั้นเราจึงเห็นการที่ท่านออกมานั้นมันไม่ใช่ออกมาด้วยความลังของตนเองแต่เป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระบิจ้าได้เปิดประตูคุกนำบรรดาพระสาวกออกไปกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงไปที่พระวิหารและประกาศพระวาจาเกี่ยวกับชีวิตใหม่นี้ให้ประชาชนฟังเถิดเมื่อเวลาครสาวกได้ฟังดังนั้นก็เข้าไปในพระวิหารตั้งแต่เช้าตรู่และเริ่มสั่งสอนที่นั่น ก็พี่น้องคงจะวาดภาพได้เลยว่าพวกสม,มณะและคนที่เกลียดบรรดาสาวกคงจะตกกระใจายไอ้นี่มันเป็นผีหรือเปล่าเนี่ยเราจําคุกไว้แน่นหนามีโซ่มีทวนอะไรเรียบร้อยมันออกมาได้อย่างไรใช่ไหมครับพี่น้องแต่ก็มีการอัศจรรย์อยู่เสมอเวลาที่บรรดาสาวกเขาบันทึกไว้ว่าเขาไม่ไม่ได้เดินบนเส้นทาง ที่โปรย้ว้ดอกคุหลาบเลยมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นจิตวิทยาก็ได้บอกกับวเราว่าให้เราทํามันเถิดขอให้เราเลิกใช้คําว่าแต่ว่านะครับเพราะทุกครั้งที่แต่ว่าเนี่ยมันก็หมายก็ว่าฉีออกไปแล้วความตั้งใจมันไม่ไม่เต็มที่แล้วดังนั้นไอ,ไอ้ชื่อของเรื่องนี้ก็ทําให้พวกเรามาดูว่าในชีวิตคริสเตียนของเรา ก็คงจะมีอยู่สามกลุ่มนะมัง้งกลุ่มหนึ่งก็คือพวกหนึ่งที่ที่ฝังศรีรษะของเขาอยู่ในทรายคือมุดเข้าไปในทรายแล้วก็ทําเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนกลุ่มที่สองก็คือบุคคลที่นั่งอยู่ที่ชายหาดจ้องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนกลุ่มที่สามนี่ก็คือพวกที่ ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกเอาละคราวนี้เราจะต้องมุ่งหน้าที่จะทําอะไรสักอย่างให้มันมีเกิดไม่ให้ให้เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นบรรดาข้าสาวกก็เป็นพวกที่สามนี่แหละครับที่ลงทุนลงแรงแล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะหยุดยั้งพวกเขาได้แม้จะถูกคุกคามถูกคูกเข็นถูกจับจําคุกเป็นไม่รู้กี่หนนะครับนี่ก็คือบุคคลที่ สามารถทางานที่ถูกท้าทายมาในชีวิตของเขาว่าคนทั่วไปนี้จะทำไม่ได้แต่ว่าคระสาวกก็ทำไปแล้วอ่ะพี่น้องพวกเราก็าคงจะเป็นกลุ่มที่ที่สามกับบัคระสาวกค,คือเราไม่ยอมท้อถอยและเราจะทำจนกว่าพวกเราจะจากโลคนี้ไปนะครับส่วนพระวรสารวันนี้ก็พูดถึงเรื่องที่ พระเยซูเจ้าบอกว่าพระมินเจ้าทรงรักโลกมากจนถึงกับประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อว่าทุกคนที่เชื่อในองค์พระบุตรนั้นก็จะไม่ตายแต่จะมีชีวิตนิรันดนร์เราจึงเห็นว่าข้อใหญ่ใจความตรงนี้มันมันลึกซึ้งมากเพราะเป็นการสรุปพระคัมภีร์ทั้งหมดนะครับ 72เล่มเนี่ยสรุปอยู่ตรงนี้เองว่าพระบิาเจ้ารักโลกอย่างมากจนถึงประธานพระบุตรของพระองค์เพื่อให้เราได้มีชีวิตนิรันดรน, mm. นะครับฉะนั้นเราจะเอาอะไรครับพี่น้องเพราะพระบิาเจ้าก็ประกาศแล้วยืนยันแล้วแล้วก็เราก็เห็นแล้วแต่บางทีเวลาที่พวกเราเจอปัญหาเข้ามาเนี่ย เราอาจจะตั้งคําถามว่าพระบิดาอย่างรักเราอยู่หรือเปล่าทำไมเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้นางเช่นสึนามิที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนจนถ,ถึงเวลานี้เมื่อรำลึกถึงสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นในสึนามิที่ท,ที่หอบเอาตึกหอบเอาเรือหอบเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเหมือนกับตุ๊กตาอยู่บนอยู่น้ำนี่นะครับทําให้เรากลัวมากเลยกลัวว่าเราคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วเนี่ย บางทีเมื่อพวกเรามาดูสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็จะสรุปไปในทางร้ายว่าพระบิดาเจ้าไม่รักมนุษย์จนถึงกับให้มีสึนามิหรือมีภูเขาไฟหรือมีแผ่นดินไหวมีอะไรต่างๆเหล่านี้แทนที่เราจะไปโทษพระบิดาเจ้าว่าพระบิดาเจ้าในีใจดาบางทีเราก็ต้องมามองมนุษย์ว่ามนุษย์เราเนี่ยใจดําต่างหากที่ทําลายธรรมชาติ ก่อนนี้ทําไมไม่มีพายุแรงไม่มีแผ่นดินไหวแบบเร็วๆมากๆแล้วก็สึนามิอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะมีแต่ตอน,น,นหลังมาเนี่ยมีเยอะก็เพราะว่าพวกเราทําลายธรรมชาติไปมากมายเหลือเกินพี่นอ้องภูเขาเลากาแต่ก่อนเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้พอเคยอยู่แถวเพชรบูรณ์บันที่ผ่านไปทุกทีก็อยากจะร้องให้ก็เพราะที่นั่นนะภูเขานี่โกรนหมดเลยไม่มีต้นไม้อ่ะ แล้วผู้คนก็ไปจับจองจับจองแล้วก็ทําเป็นรีสอร์ทบ้างทําอะไรบ้างหลังมาก็บ่นอนีว่าทําไมไม่มีน้ําพวกเราฝนไม่ค่อยตกที่นี่ก็สมนน้าหน้าเพราะว่าเราทําลายธรรมชาติหมดแล้วอ่ะแล้วก็ธรรมชาติก็จะก็จะเล่นงานเราฉะนั้นการที่มามองดูแล้วเราก็จะเห็นว่าพระิณเจ้ายังรักเราเหมือนเดิม พียแต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนท่าทีของเราเส้อใหม่เพื่อโลกของเราจะได้ดีขึ้นจริงไหมครับสวัสดีครับพี่น้องข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร